แล้วตัวนึง ป่าเหรอ ฮันฮัน อุ้ย
เอาเนี่ย
นี่ป่าเลงอันนี้มันลงมาแต่ผายเร็วเร็วเร็ว ฮันหูโอ้ยปลาสองตัว นี่ได้แล้วคู่คู่ออกมาปลาโคโอ้ได้ปลาโคใหญ่ นี่ <laughs> ได้ปลาโคใหญ่ละ มาเทาะปลาหาเห็ดกินก็มานี่ เดี๋ยวจะได้มาคิดไว้ท่าทุกคนว้าว ใกล้จะสุกแล้ว ปลาปิ้งปลากระซุกตำแล้วมาหุ่งกะ โอ้ย
ของมันมีของไม่ไหลของไม่เหวันนี้
กราบทักทายสบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุคูสุคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ฝั่งไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ฝั่งลาวรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามและรับชมคลิปสอนสอขอทักทายสบายดียามสายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องยามสายๆมื้อนี้สอนก็สิได้พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินตามเก่าตามเคยแล้วพ่อแม่พี่น้อง จุดหมายปลายทางมื้อนี้ว่าสิไปหาซาป่าแถวอันแคมไห้แคมหน้าของสอนแล้วเพราะว่ามื้อนี้ออกมาหาอยู่หากินอยู่หาอยู่หน้าเจ้าของ มามื้อนี้ก็มากับบันเอ้ยแล้วก็มี พี่เคยนำมานำนะ อุปกรณ์เฮาสิไปซาปลาก็มีคู่แล้วก็สวิงก็ต้าพ่อพี่น้องมาเด้อผู้เรื่องว่างก็มาหาอยู่หากินนำมาสอนเนาะ เดี๋ยวสอนก็สิได้ไปหาซาปลาแถวอ่างแถวแจไห้แต่นายละเพราะว่าน่าจะสอนนั้นเป็นห้วยเป็นหองพ่อพี่น้องฮอนยามนี้ยังมีน้ำเฮือหาซาป่าอยู่เนาะไปเดี๋ยวสอนก็สิได้ไปหาอยู่หากินก่อนเนาะก่อนจะสอนจะไปก็สอนก็ขอขอบมกกับใจ เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจเฮือสอนเพื่อที่เข้าใหม่ๆก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดตามกำลังใจเฮือสอนเพื่อไม่แห้งเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อพ่อพี่น้องเราเปิดคลิปอยู่บนของผมนี่เพราะว่ามันแดดนะไปเดี๋ยวสิได้ไปก็นะทางเขาอีเอ้ยกะ ยืนท่ายว่าสิไปหาสาป่ากันนะทุกคน เดี๋ยวสิได้ไปก่อนนี่เอ้ยทางพี่เคยเพิ่นไปหาเลาะบอลสาป่าก่อนละทุกคนเอ้ยนี่ น้องอันเจน่าของจะสอนนี่เอ้ยเป็นเห็นป่าอยู่เห็นบ่ป่านะ หลายอยู่บ่ นี่ป่าซิวทุกคนเอ้ยแล้วก็เพิ่นเห็นปลาคอน้ำตัวนึง นะอ่ะปลาซิวนะเห็นบ่ อือฮะเยอะๆอยู่ เอ้ยเลอะซ่อนเอาบริษัท นะนี่ สะเอาสวิงโต้งอะเนาะนะ ปลาที่ตัวนั่นนี่ จะอ่อน เป็นหมูอยู่เลย นึงสะนึงจับสวิง
โอ้เป็นลูกเป็นลูกนี่ปะน้อยนะ
สะเอาปลาซิวอีล่ะ
สะเดี๋ยวพูดแน่
นับไปขึ้นบ่ สะแม่นถือเท่าไหร่ <laughs> นี่มีเสมเนาะ น้ำแม่มาไหลลงอันเก้าเอ้ย
แม่พูดดี
ไหลลงอันเก้าเทแบบนี้หึถือแล้ว ถือแล้ว
มีเอาแยงมา
น้ำไหลมีอัน
น้ำมีลายนะ แห้งแล้วปลากระไรนะ
เดี๋ยวมาเป้นั่นเอ้ยก่อนทุกคน เป้นเดียวซะ
เนาะมันไม่ชน
เอามาละ เดี๋ยวแห้งแล้ว อุ้ยโหปลาซิวลายอะไรนะ ซะกำไรลงบนเก้า
เบิ่งกับกับ แห้ง
ออกมาแล้วนะปลาน่ะ
เดี๋ยวเก็บก่อน
ปลาได้หลายเนาะ
ลาเต็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาชีวิงโซนเอานะ น้ำมันจะแห้งปลาซี่ลาย
อือหือโห โหป่าทั้งหมดฮะนี่ ว้าวเห็นบ่ ปลาซิวเข้าปลาซิวน้อย น้อยคักน้อยเน่เท่าไหร่ บนโหจ่อๆอยู่
เดี๋ยวเขามาซ่อนดีกว่า
เก็บหมด เก็บหมดแล้วมาซ่อนมันนี่ ซ่อนอารมณ์เบิ่งด้วยหันปลาเซลๆ หึปลาใหญ่กินนี่ ปลาเพิ่นเอ้ย
ปะคอปะคอ
นั่นหลายบ่ ซ่อนโอ้ยนะอุ้ยปลาโคได้กินนี่ได้ ฮะฮะกรุ๊ปด้วยหัน ไปละ
ไปแล้วไปทุกคนเลยเดี๋ยวเขาเอาก่อนบ่
ช้อนอีกก่อน ช้อนได้หลายก็เก็บปัดเดียว ถือหลายบ่
อ๋อมาปะ
อือ
ตายแล้ว
ขาวๆอยู่ปลาตัวไปไปเก็บ ขี้ตมมีมีบนล้างเนาะ
เก็บให้ตัวนี้ค่ะ นี่บนเถอะ
ซ้อนได้หลายก็พาเดียวมาเก็บก่อน ปลาซี่อยู่เข้าทั้งหมดเห็นปลาโคตัวนึงเนาะ
ขอตัวนึงจะไงดีบ่ ตับมือสะบัด มันก็มีปลาใหญ่ตึกนะ วันนี้ชอนปลาก็ไปซื้อในปลาแม่ตึงตึงนี่ตึกไหลเสื้อมองนะชอนตึกกี่ลุงอ่ะถืออยู่
ถือบ่
อืมน้ำมันจะแห้งเลยแล้วก็ตึก
อืม ฮันฮันเอ้ยปลาโคได้กินนี่เลย
เด้อมันมีแม่น้ำกับเพิ่มดูสิ
ไปทางเรือละ ปลานะ
มันด้นกันนี่แหละ
ขี้ดินนะเลยนะ ขี้ตุ่ม เก็บแล้วมาซ้อนอีรอบสอง งมมึงได้ปลาตัวนั้นไปใช่ละ คือว่าเห็นปลาโคเลย เห็นบ่
บ่ ปลาคอใหญ่ถึกแล้วบ่ถึกแล้วบ่ไม่ถึก
ไปทางเลยล่ะ
โดนขี้ตุ่มแค่นี้แหละ
โอ้หนักอะไรนะช้อนไปช้อนมาแล้วกันนัก
พออยู่ นักขี้ตุ่มน้ำมันมีอ้อ
โอ้โห เอ้ย
พออยู่มันนักขี้ตุ่มแล้วกูเอา
เฮ็ดเลยวันนี้
เอาขึ้นไปน้ำได้ แน่นไปไปสลับเออมันเทิงพุ่น
ซ้อนในหลายมาเก็บ เห็นปลาโค อืม นี่ มันดอกออตาอันนี้มันเลยได้ มีอยู่ปลาซิว
นี่นี่นี่ได้แล้วสปัดได้แล้วนี่
ได้แล้วบ่ ปลาโตมานมาน ปลาโคมันนะ
ปลาคอ
สองตัวได้ปลาโคได้
ใหญ่เติบตัวนี้ตัวนี้น้อยตัวนึงใหญ่นะ
มึงเดี๋ยวค่อยจิงม สิมานนี่บ่นี่ฮึ
เนาะ
ฮ่า
ได้ปะเห็นปะ
จะไปทางเลยล่ะ ฮะ
ฮะเอาได้
อ้าโอ้โหโอ้โหงมเด้องมเด้อ เดี๋ยวไปทางเลยละเอ้ย เอาแม่เจ้า ถือเลยละ ได้แล้ว นี่ได้แล้วทุกคนนี่กำ
ตัวใหญ่เนาะใหญ่ก็สปัดอีก
กำงัด เตอนี่มาแล้วปลาคอทีนี้เอ้ยได้ตัวหนึ่งมันนี่สอนได้นะ
หมดแล้วบ่ มัน
อืม
ด้นตามนี่ดิ
ช้อนเอาปลาน้อยไปนี่งมปลาใหญ่แล้วกะ
หมดแล้วบ่มันด้น
ยังปลาซิว
เฮ้ยมันด้นตามมือเด้
ปลาซิวยังหลายอยู่ปลาซิว
นี่แต่ปลาคอเนาะนี่ปลาเลยนะ
ตอนนี้ก็ย่าละ อันซ่อนน้องนี้สะกะบิได้แห้งไปเลยทุกคนเฮาหาซ่อนนะนะเพราะว่าปลาซิวมันก็ยังอยู่นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันน้องที่หนึ่งนะโอ้นี่เอ้ยมานปลาคอตัวหนึงกับซ่อนกับมานตัวหนึงกันนี่กับปลาซิวเดี๋ยวเฮาสิได้ไปหาสะน้องใหม่ก็มันเนี่ยผู้ สะเลาะเลาะเลาะลงเตอร์พู้นแหละทุกคนเลยเดี๋ยวได้บ่ได้ก็ถ้าลุ้นน้ำเดียวอีน้องนึงนะ ไปเดี๋ยวสิได้พาเดี๋ยวไปก่อนมานี่ มาสะตะลุบที่สองอันนี้ห้าง ห้างจิบอีพอแต่ยามฝนเดี๋ยวสอนมายามจิบไปเลยทุกคนเลย พอสิมาสะนะนะนี่มันเป็นตะลุบดอก นี่ โห ป่าบอนอยู่ทุกคน เดี๋ยวสิได้สะก่อนศึกษาแบบเลยเลยนี่สิหกกะเลยนะเพราะมันเป็น เป็นโซกเป็นตะลุบนะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าสิมีทางสะหรือบ่ทางหน้ามัน ลง สะไปทางเลยเด้บัด หืม
มีซะมัน
สะหนองนี่แห้งยาก โอ้โหยืดจะมีเถิง อืม ควานแบบนี้เลย
ไปเข้าคนอื่นเออ
ควานไปทั่วบนที่ไปเลย
มันอื่นมันเถอะนะ
เอามา
เออสิ
มันเป็นตะลุก อ่ะ ได้เท่าละน้อย สะข้างนี้มาก่อน น้ำข้างนี้มาได้
ไม่อยู่จ้า
เห็นแล้วตัวนึง ป่าเหรอ
เออเออ
ฮันฮัน ลุยไป เอ้า ป่า
ปะเนี่ย
นี่ป่าเลงอันนี้มันลงมาแต่ผายปลากินหญ้า อ่ะ
ได้ปาก
ไปป่าตัวนึงแล้วทุกคนเอ้ยยังแห้งครับ
พักพักพัก
ไปละ พัดทกทะลุละ
โอ้ย
ตกพุ่นละเนาะ
ดี
อ่ะ ตอนนี้น้ำแห้งก็ได้ทุกคน เดี๋ยวหางมก็มานี่นะอืม หกอะไรนะ โอ้ยสิมีหรือว่าปุ๊มันเห่าพุ่นนะ หนึ่งไม้ก่อน พลานหินเนี่ยนี่ ไงหางม โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ฮันโอ้ยปลาสองตัว นี่ได้แล้วคู่คู่เอามาคู่
ปากเด้อ
จากป่าเพิ่นนะตัวนึงไปพุ่นละ นานปลาคอมันนี่คือมานแต่ปลาคออะไร งอถือปลาดุกด้วยเนาะฮันเห็นบ่ ไปพี่ละฮ่าฮ่า ถือปลาดุกนี่เห็นเนาะฮะผู้ ดิบเอาในพุ่นละ
โอ้โห
ปลาคอน้อยละ นี่ เอามานี่ ไปสองโตได้ตะลุบนี่นี่ ปลาซิวก็มีอยู่ ปลากระเดิดปลากระเดิดเตอเตอ เอ้า
โอ้ย
พลาดแล้ว พลาดแล้วพลาดบ่มีปลานี่
โอ้ย
เห็นบ่
ปลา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 
ปลาพอนะ
ปลาคอปลาคอ
ปลาคออีละ น้องนี่คือมานแต่ปลาคอแท้น้องนี่นะ
คอปลาดุกปลาดุกเลยสดเลย
จะเจอได้ปลาดุกเชอะ
โอ้ ยเกือบไปเลย
ปลาดุกตอดได้
นี่ ปลาดุก เอาเลยเอาเลยนะเอาเลยนะ
นี่ นี่ได้อีกแล้วปลาเค็งนี่ได้ปลาเค็งอีกละ เอ้า โอ้หามันเดินขี้ตุ่มอยู่
อืม แล้วที่ตรงนี้มาเลย
เดินขี้ตุ่มกับปลาคุกอันนี้เข้าเดียวโลด ล่างโอ้ยปลาโคโอ้ยได้ปลาโคใหญ่ นี่ ได้ปลาโคใหญ่อีกละ โอ้ยโอ้ยฮ่าฮ่า
คนไปนี่ปลา
หลุดมือโฮม ปลาโคเอ้า หันเอ้ยเขามักหลุดมือแท้ปลาโคใหญ่ นะไอ้ห่าหาจกตามอันป้าฮกปลาเล่าแถวนี้แหละฮกละฮกอันนี้มันด้นไม่ปลาคอนะมันด้นตุ่ม มันมักบนฮกฮก
โอ้ปลาดุกตัวนี้เอาไปได้เด้อ
เห็นปลาดุกเอาไม่ได้อีละ
นี่มันตอด
นี่ ปลาตัวนี่ ปลาเข่ง
เห็นที่ประชาชน
ปลาเข่งนะนี่นี่นี่ นี่ปลาคอรอบนี้ได้ปลาเข่ง มันหก มันหกอะไรนี่
มันเป็นน้ำ
อืมปลากระเดิด อ่ะ ปลากระเดิดได้ไหน จะไปลงง่อมบ่เอาไปปุ๊
ห้องเลยเลย ลงลงลง
มันกรีดเนาะ เห็นบ่ ปลาดุก เอ้ยเพิ่นเอาไม่ได้ เอาไม้เข้เอาเลยเห็นถือ งามมัน ถือไหลมัน ไม่เห็นนะ ทุกไปใช่ละปลาดุกนะ เอาชีวิงแล้วมาตักเลยปลาดุกเด้อ
ปัดเห็นมันโดนแล้วนี่ล่ะ
ทำมาเลย
เห็นมันบ่นี่
มานี่ จะมอยจิต
นี่บอนี่แหละ
ตัวไม่ได้ง่าย ตัวไม่ได้ง่ายเลย แต่เอาง่ายอะไร
ได้แล้วบ่
ไปแล้ว
มันโตได้มันกระเด็กกระเด็กกันเลย อืม
ตกใจหมดอันนี้ก็ได้นะ ตัวพี่ใหญ่เลย อืมอืม เอาเงี้ย โหมากินนี่ <laughs> โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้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  อือหือนี่ตัวใหญ่แห้ง สาวสาวนี่ลังเอียงที่ออกมา ป่ามันเฮาพุกสลาม
ดูฮกเนาะ
พุกสลาม
ถ้างูเอามาให้ด้วยก่อน
แลน งูออกมาสูได้
เธอเป็นคนแย่
กินนี่ตัวใหญ่ที่มันอยู่ใช่เลย
ชวนมัน
นะ อ่ะ มันชาชื่อจะหมด
เดี๋ยว เลิกนะเจ๊มากู
ตอนนี้ก็ย่าแล้วทุกคนเลยอันสาป่านั่นกับเมยแห้งปลามันเฮานี่ทุกคน แง่เอาแล้วก็ลังออกมาอยู่นี่ น้องนี่ถือว่าได้หลายแต่ได้มีแต่ปลาคอปลาเข่งนี่ปลาดุกก็ได้ตัวหนึ่งนะ น้องนี่อันนี้น้องก้อนนะ น้องนี่ได้ปลาอันนี้พร้อมแล้วนี่ นี่ อืมแล้วปลากระหลายน้อยเนาะ
อืมจะไป
น้องนี่มีแต่ปลาซิวเดี๋ยวจะได้เทาะสกตาก็มัน อ๋อ เทาะโฮมเดียวก็มัน อือหือ เห็นอยู่ป่ะ อ่ะสาน้องไม้อีบอยนะ
อืมถ้าน้องไม้น้องเตอนะ
อืม นี่
ไม่ได้เติบ
สองน้องโฮมเดียวได้หลายเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้ซุ่มคอยกับย่าแล้วพาเดียวอัน หาซาปลาหรือว่างมปลาน้ำมาฮอดเถงอะเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ไปหาล้างปลาอยู่ผายนี่ก่อนปลามีแต่ขี้ตมทั้งหมดแถวลุ่มเพิ่นมีมีน้ำล้างเพราะว่ามันมันแห้งหมดแล้วทุกคนไปเดี๋ยวไปหาล้างปลาอยู่ผายนี่ก่อนมันเนี่ยปลาเฮาก็ถือว่าได้หลายพอกินอยู่นี่ ปลาเฮากับทุกคนเอ้ย นี่เห็นบ่ มีปลาปล่อยตัวนึงนะปลากินหญ้าทุกคนได้ปลาดุก ปลาเข่งปลาดุกได้ตัวนึงปลาเข่งนำปลาคอนำนะเดี๋ยวส่วนจะได้ไปหาล้างอยู่ผายพุ่นละทุกคนครับผม น้ำผายเฮากะ ไปไปหาล้างปลาเดี๋ยวเฮ็ดกินเดี๋ยวเลิกอะถ้าเบิ่งน้ำเดียวอีกเธอนึง เดี๋ยวไปหาอัน ล้างปลาอยู่ผายนี่ก่อน อันนี้ปลาปกติปลานี่ก็มีอยู่ได้ ปลาอันนี้ปลาคอปลาเข่งปลาแบบธรรมชาติก็มานี้นะ เออเลิกนี่นะ
น้องสักอย่างมันเรื่องป่ามันเรื่องมัน
ปลาคอมันสีดองใช่ไหม
เอา
กบไว้เนาะ
ล้างล้าง
ปลาติโต โอ้ ไปไป ปลากูสิไปเลย อืม ปลาติโต
มันดอกมาคอดอกต้องเอาชีวิตปลูกเลย คอมันยังไม่ตาย
เอาเบิ่งนี่มัน ไข่เบิ่งนั่น
อืมขาวงามขนาด
อืม เฮ็ดเอาเลิกกินมานี่
ว่าอย่าปีงนะ
ปิ้งกินกับตำหุ่งเนาะปลาตะ อืม ไปเดี๋ยวขึ้นหาให้กินเฮ็ดอยู่บัดนี้นะ ปลาคอปลาเข่งทุกคนเห็นบ่ เดี๋ยวขึ้นไปหาให้กินเฮ็ดอยู่ก็มานี่นะผู้เฮ็ดกินตามกลางเดินพุ่นละมาเทาะปลาหาเฮ็ดกินก็มานี่ เดี๋ยวสิได้ซอเก็ดปลาปิ้งทุกคนเลยปิ้งกินกับตำหุ่ง นี่มาหุ่งหากันหน่วยไปได้ง่ายได้ นี่ พอดีตำน้อยๆนี่ วันนี้สิทำเมนูปิ้งปลากินกับตำหุ่งแซ่บๆเลยผู้ ไฟเฮากะยังไม่ทันได้เป็นก้อหากระดังทุกคนเดี๋ยวสิได้ซอเก็ดปลาก็มานี่ ซอเก็ดปลาแล้วก็ปิ้ง เดี๋ยวมาซอเก็ดปลาก่อนมานี่
จิ๊บจิ๊บ อืมกับปลาดุกตายมันนี่
โอ้ ย
จิ๊บจิ๊บ ฮ่าปลาดุกก็ตีแล้ว
ปลาดุกบ่
ฮ่า
เธอ
นี่ฮ่าฮ่าฮ่าปลาดุก
ปลาดุกปักมือเจ้าได้
จับได้ละ
ฮะ
จับมา
ปลาคอก็มีแต่ตัวน้อยๆตัวใหญ่ก็มีเนาะ
อืม
มาพี่เด้อมาพี่เด้อ
ขอบใจเด้อ
เออ เข้าใจเออ
มาแม่แม่
ว้า
ไปนะไอ้พอไปละไป
ปลาดุก
ปลาดุกปักมือนะหันเห็นบ่ค่อยเว้า
โอ้ ย มันเสียงบ้าปลาดุกนะ
หืม
มันเสียงบ้าปลาดุกนี่นะ
อืม
ไป
ฮ่า นึกเธออายแล้ว
ถึกอายแล้วบ่
ง่ายแล้วบ่
นั่นนี่นายพ่อใหญ่
ไปไป ไป
มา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 
มาคลิปดี
ถึกอายแล้วอายเพราะว่าเป็นตรอ บ่
ปลาน้อย
หืมปิ้ง
ไป
ปิ้งปลากินกับตำมะฮุ่งเมนูดีเด้อมื้อนี้ มื้อนี้กินสุกบ่ได้กินดิบเด้อมื้อนี้
ผู้ได้ขี่ตามกู
เจ้าอะไร
อืม
ให้คุณพี่อะไรตำกะ
กินปลาเค็งมันแซ่บได้ปะมัน
ปิ้งปลาเค็งเนาะ
ยำ มัน
นี่ ตอนนี้ก็โซเกตใส่ขี้แล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวมาล้างสลาวสลาวเอายังไปเซฟ ทอดน้ำไหมทอดน้ำแล้วก็ล้างเธอถ้วยให้
เดี๋ยวเขามาล้างก่อน ล้างมัน ล้างแล้วก็เซฟ เซฟอย่ามันหักเออเซฟ
อือฮึ มีแต่ปลากลมทั้งหมดปลาแบบธรรมชาติ ปลาปล่อยตัวหนึ่ง
อืมปลาปล่อยตัวนึง
<laughs>
อืมล้างอย่างนี้ก่อน
ได้จากปิ้งเด้เนาะ
ได้แล้วสองปีสามปี
อืมเอ้ยเพิ่นนี่ปิ้งแล้วทุกคน
แล้วก็เอ็ดสองปีเห็นหมดเอ็ดอีได้สองปีก็ดีสองปี
เอ้ยสองปิ้งเอาเลย เดี๋ยวสอนมาเลาะมาหุ้งทางเอ้ยเพิ่นนี่ป่าทุกคน เต็มปั่นเดี๋ยวเฮ็ด เลาะมันก็สิได้ขูดนะเลาะเปิดมันออกก่อน
โอ้ยโดดมาตีนี่
เฮ้ยเอ้ยเพิ่นนี่ป่า
เอา
ปิ้งปลาซุกบ่ได้หยังอะนะ
เอาใบสิไข่มา
ปิ้งปลาซุกยังต่ำเนาะยังมันเป็นคือ มาหุ้งก็พอดีแพงตะปุยตะปีเอ้ย
ไปสองปีเลย
หนาวหนาวหนาว
แต่ว่าได้สองปี
เล็กปิ้งกันเลย
สองปี
สองปิ้งพอดี
นี่เลยปลาเค็งนะ
น้อยแต่ใจง่าย น้อยแต่ตัวเขาเว้านะ เอาไปล้างแล้วมาขูดบัดนี้ ล้างเรียบร้อยเดี๋ยวมาซัดมาขูดก่อนบัดนี้ ปิ้งปลากินกับตำมะฮุ่งเมนูดีเด้ อาหารแซ่บ หุ่งก็เสียดายแต่น้อยๆ <laughs>
ได้กินน้ำ
มาหุงมันก็
แม่กินน้ำนะ
มันจะมาได้ปะ อ่ะ
นี่ ตอนนี้สอนกาขูดมะฮุ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ยทางเอ้ยเพิ่นก็พอดีอย่าปิ้งป่าบ่
ปิ้งปลาแล้ว
ทางเอ้ยเพิ่นก็ปิ้งป่าเลยทุกคนโอ้ ข้างป่าแล้วจะปิ้งหั่นเลย
สามปี
สามปิ้งปลาน้อย
ปลาน้อย
พุ่งก็ขูดแล้วพอดี ถ้าป่าจะสุกคุณเมื่อยังปิ้งนะยังต่ำมะฮุ่งนะพอพิษละ ยิงข้าวแห้งว่าพิษพิษถือๆได้ ปิ้งปลาสุกยังต่ำขูดไว้ท่า
ปลาซุปก็จะ
ปิ้งปลาคอปลาเข่งปลาดุก ปลาแบบธรรมชาติปลาตัวนี่ มาโค ปิ้งปลาก่อนมาเนี่ย ปิ้งปลากินกับตำหุ่งเพราะว่าเอ้ยเพิ่นสิได้ตำมาคิดแล้วทุกคนเลยปุ๊ เพิ่นสิได้ตำมาคิดปรุงเครื่อง ตำมาคิดไว้ท่านะปิ้งปลาสุกยังปรุงเครื่องอันนี้ สอนโคปิ้งปลาก่อน ได้ปิ้งสองอันนี้ปลาหน่อย ได้สี่ปิ้ง ปิ้งปลาแบบธรรมชาติเลยกับบรรยากาศลมๆตำแซ่บๆเด้อ เดี๋ยวโคปิ้งปลาเอ้ยเพิ่นตำมาคิดไว้ท่าทุกคนว้าว ใกล้จะสุกแล้ว ตำมาคิดไว้ท่า โอ้โหตัวนี้นะไม่ได้ผีมา แฮมมาเลย จะได้กินปิ้งปลากับตำมะคุ้ง <coughs> โอ้ยเป็นไอเป็นหวัดเป็นไอแล้วเนาะยามหนาวปะเนี่ย ปลาตัวเอ้ยปรุงเครื่องไว้ท่าละ ปิ้งปลาก็เยอะสุกก็ได้ปุ๊ ตำแซ่บๆเด้อ
อืมมาก็เป็นน้ำเนาะ อืม ไม่ใช่น้ำ
แต่แซ่บล่ะ เชื่อมตาลบ่
อืม
เชื่อมตาลหน่อยนึง ยิก อืมจะน้อย
อืมหอมมาได้ นายปรุงเครื่องที่หอมมาเลย แต่ละเพชร
แต่เผ็ดแต่ละแซ่บ ไฟไหม้หมดแล้วบ่ปิ้งปลาค่อยนี่ ว้ายอย่าสุกละได้ เอ้ยเพิ่นปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคนไอ้ถ้าโทรเอามา หุงลงนะถ้าปิ้งปลาสุกจังได๋ก็เอามาหุงลงได้ละ
นี่เขาไปเบิ่งปิ้งปลาก็ไม่ซื้อ
ดำ ดำขี้ลีได้ไดนะนี่ อ๋อ สุกเลย ไฟไหม้มาแล้วทุกคนเอ้ยนี่ออกก่อนปลาที่โตโกโกโก ปลาที่โทปลาที่โท สุกแล้วเด้อ
น้ำ
สุกเหลือตัวนี้
น้อยใกล้จะน้อยใกล้กี่พูดนะ
ตัวนี้ยังไม่สุก
มดมันนี่บ่า
โอ้ยเอ้ยเพิ่นก็ตำมาหุงละ
มดปลา มดปลาเนาะ
เฮ็ดหยังฮะ ขโมยปลาบ่นี่ ตำแล้วบ่ ทางเอ้ยเพิ่นตำแล้วปลาสุกละอัน แมวน้อยนี่ขโมยปิ้งปลาละฮั่น <laughs> ฮั่นไปแล้วพุ่นพุ่นไปแล้ว <laughs> เอาปลาไปแล้ว ปุ้ยเอ้ยตำละ
อืมหอมไม่เถอะได้
หอมบ่อืม
ก็หอมเลย
ปลาปิ้งปลากระสุกตำแล้วมาหุงกะ แต่แซ่บเลย
อืมตำพุงคือเราจะปัดเงียบตำแซ่บ
โอ้ย สุดยอดเลยแหละ เอ้ยเคยตำแซ่บเลยเฮ้ยเพิ่นตำซิมึงด้วยฮัน ไปเลย แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บอยู่
เพิ่นตักละเดี๋ยวสอนขวะปากก็มานี่นะ
อ่า เคาะหม้อเลย
หมอน้อยรักไปเธอโตช่องโตหมดแล้วปากก็เห็นบ่ <laughs> โซฮอนยามกินเถอะหมดโอ้ยอะโกยอะโกยนี่
เอามาขวะปลา
ความมันปิ้งกันนะ อ่าที่โต
หอมด้วยเนาะ
ปิ้งปลากินกับตำหุ่งปลาโคจีสับ
อืมปลาน้อยเด้
มาดู ปลาน้อยหมอหมอน้อยเอาไปแล้ว
เอาไว้หมดเลย
ไป เอาไปกินมันเลย
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันทุกคน ไปกินข้าวนำกัน บรรยากาศอยู่ไหนอยู่หน้าไหมใช่ ตั้งอยู่ขากล้องน่ะ
ของอยู่ของกินกันเรียบร้อยแล้วทุกคนมากินข้าวเดียวนี่เกะปิ้งปลาโคกับปลาดุกปลาเข่งทุกคนนี่ตำหุ่งแซ่บๆหมอน้อยนี่รักไปจากโตละ รักไปจากโตละ ปลานะ <laughs> มาเด้อกินข้าวเทงทุกคนนะ ห่อข้าวปลาโตแซ่บบ่ฮัม มามากินข้าว ตำหุ่งกับปิ้งปลาของแซ่บของมักเลยเนี่ย ปลา นี่ อือหือ เนาะ ปิ้งปลากับสับลาบอยู่เลยฮะ กินกินฮะ กินกับอืมบอนกองเพิ่งเนี่ยมันอุ่น
อืมก็
อือหือแซ่บแซ่บ
เฮ็ดเล่นลูกแล้วบ่
อุ้ย
กินทำ
จิบี้
กินกินนี่
เข้าบรรยากาศที่กองเพิง
อืม
แซ่บบ่งาม ห้าม
แกมก็มืดนะเนาะ
อืมห้าม
บ้า
นี่ทุกคน
พอพอพอ อ่ะกด
พอบ่
ปิ้งปลากับตำหุ่ง
กดอืม เอา
อืม
กันนั้นน่ะ
ยอด เริ่ม อืม
ถ้ากลับมากะ
กินได้
สลัดสะบกลง
กินมา
ไม่หมา
ล้มไปแล้ว มีชายังได้เห็นมันมาน้ำแต่
อืมมาดอนกับข้าวอยู่ เอ้า
อืม
มาดอนหนึ่งข้าวอ่ะ
เนี่ยคือลิ้นนะ
ตำหุ่งแบบแซ่บๆเลยนะ
เวลาแต่มันน้อย
ตำง่ายๆก็บีแซ่บแล้ว
เนื้อแมวแม่นัดอืม นัดซื้อแมวแม่
รัดนะ
ห้าพัน ซื้อมากินกับ ตำ
นี่ทุกคนตอนนี้ส่วนการกินข้าวกินน้ำอิ่มนะถือว่าของกินมื้อนี้นะกินปิ้งปลาคอกินกับตำมะฮุ่งนะทุกคนส่วนปลาซิวส่วนกะเฮ็ดปลาเดะมันเนาะเพราะว่ามันน้อยนะกระเทินกินก็เลยปิ้งปลา คอปลาเค็งนั่นแหละกินกับตำมะฮุ่งกันทุกคนเลยกินหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มทางเขาอ่ะเอ้ยหรือว่าพี่เคยเพิ่นก็เมื่อหน้าเพิ่นอยู่นี่เพราะว่าหน้าคือเดียวก็เลยนัดเดียวมาหากินข้าวอยู่เถียงหน้าของจะสอนเนาะ เดี๋ยววันนี้สอนก็จะได้เมื่อก่อนเอ้าสำหรับคลิปนี้สอนก็สิได้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้แล้วขอบคุณใจที่เข้ามาติดตามและก็รับชมในคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอสอนใหม่สวัสดีสวัสดีบายทุกคนพอสอนในคลิปหน้าเด้อทุกคน